ที่สนาม SCG Stadium นะครับคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 20 นาฬิกาก็ เมืองทองในฐานะจ่าฝูงลงสนามพร้อม BC เทโรเพราะฉะนั้นฟอร์มของพวกเขาไม่มีอันใดอื่นนอกจากการชนะไว้ก่อนนะครับ โอกาสยิงครั้งแรกเป็นของทางทีมเยือนอนุสิงหราชยิงลูกนี้หลุดกรอบออกไป อีกครั้งที่เป็น Air Force ขึ้นมาแล้วนาทีที่ 12 ลูกนี้ เป็นทางด้านของทศพลแล้วเป็นโคซี่เหยาเฮอร์มันที่ตามเข้าไปซ้ำนะครับ1-0 นาทีที่ 12 เล่นเอาช็อกแฟนบอล SCG เมืองทองเลยครับประตูนี้
มาจากความขยันของผู้เล่นทีมของ Air Force นะครับตรงนี้
ครับทศพลยอดจันทร์นะจังหวะแรกที่บี้เข้าไปคือไม่รู้ว่าล้ำไม่ล้ำเล่นไว้ก่อน
ไปก่อนแล้วครับ
นะฮะนั่นก็คือประตูขึ้นนำแต่ว่าจุดเปลี่ยนของเกมอยู่ที่นี่ครับนาทีที่ 16ทางด้านของรุ่งโรจน์สว่างศรีไปทำฟาวมาริโอยูรอฟสกี้ผู้ตัดสินให้ใบเหลืองทางด้านของรุ่งโรจน์ครับจังหวะนี้แต่มาริโอตามไปแล้วก็นี่ครับ มีซ้ำจังหวะนี้ก็เป็นเหลืองที่2
ก็ต้องบอกว่าควบคุมสมาธิ ได้ไม่เท่ากัน
ครับ ส่วนมาริโอโดนเหลืองนะครับ แต่ว่าเหลืองใบนี้ของมาริโอก็สำคัญเหมือนกันนะฮะ รุ่งโรจน์โดนใบแดงตั้งแต่ 17 นาทีแรกครับแอร์ฟอร์สนำ 1-0 ก็จริงแต่ว่าเหลือผู้เล่นน้อยกว่าบอลยาวของดัสกรแล้วแมนเทวาออกไม่ถึงปิยพลหม่งดีที่มันเบาครับแล้วก็เป็นทางด้านของสราวุธอินแป้นที่เคลียร์ออกมาจากเส้น ก็ยังเสียวอย่างต่อเนื่องสำหรับแมนเทวาฟรีคิกอีกทีดัสกรเด่งๆลูกนี้ข้ามคานโอ้โห โถไม่หมดแล้วนะครับข้างหน้าที่เสาแรกเป็นดัสกรที่อยู่เสา2อยู่คนเดียวแต่ว่ากดลูกนี้ไม่ลงแต่ที่สุดแล้วช่วงทดเวลาครึ่งแรกครับนาทีที่3ดัสกรฟรีคิกลูกนี้เข้าไป
สังเกตกำแพง Air Force นี้ไปรวมเป็นกลุ่มแตกนะครับตรงนี้ครับเลยข้ามหัวตรงนั้นเข้าประตูไปเลย
ดัสกรก็คงจะเสียดายจากจังหวะที่ทำประตูไม่ได้จังหวะแรกนะฮะ
ครับ
ดูครับฟรีคิกหมดสิทธิ์เลยครับแมนเทวา
ตรงนี้โทษผู้รักษาประตูคนเดียวก็ไม่ได้นะครับกำแพงแตกเลยครับ
ครับ ประตูตีเสมอนะครับนาทีช่วงทดเวลาครึ่งแรกครึ่งหลังเริ่มมาเมืองทองลุยเลยครับแล้วมาริโอยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูครึ่งหลังเนี่ยเปลี่ยนเป็นวัชรพลบุญชั้นแมนเทวานี่เล่นต่อไม่ไหวนะครับแล้วมาริโอก็ได้ยิง ติดเซฟฟรีคิกอีกทีหนึ่งครับของลีทักก็ ไม่สามารถจะทำอะไรได้กวินเซฟไว้ได้ แล้วดูจังหวะนี้ครับ จังหวะดัสกรสุดเส้นแล้วมีหวดลูกนี้ครับโดยสราวุธอินแป้นเป็นจุดโทษครับลูกนี้
ก็ผู้เล่นของ Air Force พยายามที่จะมาอธิบายนะฮะว่า ไม่น่าที่จะโดนจุดโทษแต่ มีจังหวะนี้มานิดนึงด้วยนะฮะเหมือนจะ
คือมีจังหวะโวยของทศพลที่ไปเตะบอลโดนเหมือนจะโดนมือไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ผู้ตัดสินก็ไม่ได้เป่าให้เป็นแฮนด์บอลแต่สุดท้ายครับเป็นจุดโทษแล้วมาริโอ ยิงเข้าไปครับนาทีที่58นี่ประตูที่9แล้วนะในปีนี้เป็นดาวซัลโวครับของไทยพรีเมียร์ลีก แล้วยิงดีด้วยจุดโทษลูกนี้
ไม่ชิปแล้วครับตรงนี้ <laughs> ยัดเลย
ก็เรียบร้อยครับ
พิศราศักดิ์ก็พยายามกระตุกนี่ที่ปรึกษาทีมใหญ่นะครับ
ก็ เครียดแล้วครับสถานการณ์แบบนี้
แอร์ฟอร์ซตามหลังแล้วก็ผู้เล่นน้อยกว่าแต่ว่า ใบแดงก็มีอีกหนึ่งใบครับจังหวะนี้มาริโอยูรอฟสกี้ ไปทำฟาวล์ทางด้านของอัศวินบุญมั่น
เหมือน ตอนแรกผู้ตัดสินนี่กำลัง คิดอะไรอยู่นะฮะ
เหมือนตอนแรกเหมือนจะไม่ให้ตั้งใจใช้คำนี้แต่ว่ามีอิสวะนี่แหละฮะเข้าไป เขาเรียกว่า กดดันนะครับแต่ว่าจังหวะฟาวล์นี่ชัดเจนมากนะครับบอลออกจากเท้าไปแล้ว
ครับ
มาริโอโดนใบแดงครับเหลือ10คนเท่ากันแต่ว่าเป็นเมืองทองที่อาศัยจังหวะสวนกลับลูกนี้แล้วปาดเข้ามาของมิลานบูบาโล เป็นประตูที่เขาเรียกว่าไงกองหลังจะทำยังไงฮะสกัดลูกนี้
ลูกนี้คือวิ่งเนี่ยวิธีการวิ่งกันวิ่งคือแสดงว่ากองหลังจะวิ่งหาหันหน้าหาผู้รักษาประตูแต่ถ้าวิ่งแบบวิ่งสไลด์ด้านข้างนะครับมันจะสกัดได้ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ ก็เป็น